กวาดล้างอาชญากรรม ช่วงเทศกาลลอยกระทงปี 2556 บัดนี้
เป็นผลให้เกิดปัญหาด้านการจราจรปัญหา ซึ่งในวันนี้เป็นเกิดคดีที่เกี่ยวกับชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน ซึ่งมีหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จึงได้กำหนดมาตรการในการระดมป้องกันปราบปรามอาชญากรรมสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว โดยคาดหวังว่าจะนำตามที่รัฐบาลได้ประกาศนโยบายนำประเทศไทยไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนผมให้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวได้กรุณากล่าวให้โอวาท แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่
หน่วยงาน ทั้งหน่วยงานพล นักท่องเที่ยวนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่จะต้องดูแลทั้งเรื่องความสะดวกในครั้งนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะในช่วงนี้เองเป็นช่วงเทศกาลที่มีความสำคัญ คือเทศกาลงานลอยกระทงล่องสะเปาจาวละกร
สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปางนะครับจำนวน100 นายนะครับสถานีตำรวจภูธรสบปราบสถานีตำรวจภูธรแม่เมาะสถานีตำรวจภูธรเกาะคาสถานีตำรวจภูธรแม่ทะสถานีตำรวจภูธรห้างฉัตรนะครับรวมทั้งสถานีตำรวจภูธรทุ่งฝายสถานีตำรวจภูธรบ้านเสด็จสถานีตำรวจภูธรบ้านรถนะครับเพื่อทำการที่จะปล่อยนะครับก็ขอเชิญนะครับเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้าประจำจุดประจำนะครับเพื่อที่จะทำการปล่อยแถวขบวนรถในเวลานี้ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญบริเวณแท่นปล่อยแถวนะครับปล่อยแถวรูปขบวนนะครับ ในช่วงเทศกาลลอยกระทงของตำรวจภูธรจังหวัดลำปางประจำปีพ.ศ. 2556 ก็ได้เคลื่อนตัวออกไปจากจุดนะครับไปแล้วนะครับไปตามถนนบุญยวาสนะครับนำโดย ชุดของสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปางของเรานะครับเป็นทั้งลูกขบวนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ต่อจากนั้นเป็นสถานีตำรวจภูธรแม่ทะสถานีกิจกรรมครั้งนี้นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็น ลูกขบวนของสถานีตำรวจภูธรบ้านเอื้อมนะครับเสด็จ นะครับกำหนดการออกตรวจตามจุดต่างๆนะครับเพื่อที่จะป้องกันระงับเหตุนะครับหรือปางของเราในปีนี้นะครับอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นของทาง เทศบาลนครลำปางนะครับหรือทางเทศบาลเมืองเขลางเทศบาลเมืองพิชัยเทศบาลตำบลต้นธงชัยนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเสด็จองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งฝายนะครับรวม